มาข่าวนี้จะได้ปวดอีกหรือเปล่ายึดฐานได้ไหมด่านนี้เปิดจุด A ก่อนโอ้ไม่ทันอะไรก็ยิงกันแหละไอ้ฟอลเข้าเลือดเหลือ,ลอน้อยจัง Assist. Fire from right. Hurry, we to get that data node. Seize Oh no. ยืนอยู่ข้างหลังนี่แหละเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเห็นอะไรไหมไปดีกว่า มันเป็นโมดเทลเกอมากเออเออเมันเอามันเอาอ่ะมันเอาอ่ะเอาอ่ะอ่ามันแค้นมันแค้นมันแค้นว่ะมันแค้นว่ะเฮ้

Oh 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 wow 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 Support mode correction mode something not ready what <laughs> <laughs> what One gun, one gun. Corruption, no bee, captured by enemy. Hurry, we need to get that data node. Ah, uh, ah, uh, ah, uh, ah, uh hulang, hulang. Unavailable. Capturing data node. โหล okay. ดโหลดโหลดโหลดโอเคไปลุยต่อโอติดติดหิวหิว <c oughs> ก่อนหิว <c oughs> ก่อนก่อนเฟิร์โนชังหัวมันไหนวะสกายเลดเดอร์ <c oughs> หมดเป็นหมดเป็นหมดคุณล่าคุณล่าอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเปนนอนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนหายเพื่อนหายเพื่อนหายสามเพื่อนก่อนคุณล่ามาทำอะไรอยู่เนี่ย จัดการบั้นเอาเฮ้ยไปไหนเพื่อนไปเซลล่เออโดนโดน ตายซะละตาซะละกูจะลู้ว่าไตาซะลา ยิดโนดยิดโนดยิดโน,ด,ด,ด,นดขึ้นระวังนั้นก็หิววะอโดนโดนสะพาน ไตเซนล่า,าเสเซล่าย <laughs> ตาย,ตายพ่อตาตพ่อไต

ตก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 ตักด,ด, <laughs> ดูดูการกัดกิน อไปเอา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 ไปแจกแจกแจกฮิวแจกฮิวใครเสียเลือดอีกไหมโอ้โหนด C enemy c a เจอร์แล้วไอ้ <laughs> พวกนายไม่ดูแลโหนกันเลย <laughs> ยืดขึ้นยืดขึ้นยืดขึ้น <data> c, ไปไปกิน เฮ้ยชนะเฉยสนุกกว่าตานี้วิกตอรี่โอ้ดูผลดูผลโอ้ได้แปดจุดเก้านะเกือบแล้วเกือบ m อ p มพีพเก้าจุดหกบายเขาได้เยอะกว่า